สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สวน ลุงชัยนะครับ วันนี้ก็จะมา นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องพริกขี้หนูครับ ซึ่งในสวนผมมีพริกขี้หนูดงครับ หรือพริกขี้หนูป่านะครับ ต้นใหญ่มากเลยครับ ต้นสูงเกือบถึง กล้วยแล้วครับ แล้วก็มีความดกมาก ต้นใหญ่ขนาดว่าผม ตอนกิ่งได้แล้วครับนี่แหละครับ ผมตอนไว้2กิ่งแล้ว ความดกแหละครับ ความดกก็นี่แหละครับ ดกมาก ต้นใหญ่มาก อายุยืนมากนะครับ ซึ่ง ตอนที่ผมได้พันธุ์มาก็ เป็น นก เขามาถ่ายในสวน แล้วก็ เกิดงอกขึ้นในสวน แล้วผมก็เลี้ยงมาค่อยๆเลี้ยงเขา แล้วก็ต้นโตใหญ่สูง ถ้าเพื่อนเนี่ยนะครับ เม็ดแห้ง เม็ดแห้งนะครับ อย่างนี้ฮะ แห้งแล้ว แล้ว ก็เหมือนเม็ดเมล็ดก็เหมือนพริกขี้หนูทั่วไป แต่ว่าต้นสูงใหญ่ แล้วก็มีความดก ทนต่อโรคนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ อย่างเมล็ดขนาดเนี้ย ข้างในก็มีหลายเมล็ด ซึ่งถ้าเพื่อนสนใจผมก็จะแบ่งปันให้บ้างนะครับ ในเมล็ดละ 10 บาท สั่งสัก2เมล็ดเนี่ยสั่งสัก2เนี่ยเม็ดใหญ่อย่างเงี้ย และในนั้นก็จะมีประมาณสัก10กว่าเมล็ด ก็สั่งสัก2เมล็ดแล้วผมจะส่งให้ค่าส่งฟรี ตกเมล็ดเงี้ย10 บาท 2เมล็ดก็20 ถ้าเพื่อนๆใดสนใจก็ทักมานะครับ สวัสดีครับ